เออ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 เอ้ยจระเข้ว่ะ
เฮ้ย ไอ้เค ไอ้เค ไอ้เค
โอ้จระเข้
อะไรวะ โอ้ยจระเข้อุ้ยอุ้ยตัวเบลอเลย
ไอ้เค ไอ้เค ไอ้เค
เดี๋ยวไม่ดีดี
เออ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Forest part ที่2แล้วนะครับผม นี่นะครับเห็นซากศพไหมครับ นี่ครับ เราเปิด save ขึ้นมาก็เกิด war ครั้งใหญ่เลยครับดูครับ บ้านมีอยู่เท่านี้มีกันอยู่3คนมันตีซะโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยครับ อันนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่ม1คนนะครับผมชื่อคุณเชิดศักดิ์นะครับผมหรือสลอเตอร์นั่นเองนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอเคภารกิจหลักเราวันนี้คือหาอาหารแล้วก็ขยายบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะขยายบ้านไปขนาดใหญ่นะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ใกล้พังแล้วแล้วก็อยู่กัน3คนลำบากนะครับ
เฮ้ยมันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วขวาขวาวอวอ
มาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวครับแล้วเดี๋ยวท้ายที่สุดเราจะลงไปในหลุมนั้นกันนะครับวันนี้ เป็นภารกิจหลักของวันนี้นะครับ โอเคตอนนี้ขอวอลครับ วอลดิเอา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 ดิ
กับข้าวจะกับข้าววันนี้รถไม่มีนะครับกับข้าว
ครับ ตรงนี้ตรง
รถครับผมกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
มันอยู่แถวนี้อ่ะพี่รู้สึกเสียงได้ไงเจอแล้วตัวหนึ่ง
โอเคอันนี้อันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะช่วยกันสร้างไอ้พวกกับดักกับอะไรให้เสร็จก่อนนะ เชิดตัดไม้ใหญ่แล้วก็ต้นก็
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เชื่อได้ไหมเห็นไหมมันนั่งอยู่อ่ะ
เห็นแล้ว
ต้นหาเสาแล้วก็
แม่งนั่งคิวเลย
หาเสาแล้วก็ตัดไม้
ต้องบวกอ่ะไม่งั้นมันนั่นอ่ะ
นี่ไงพี่เจอละเสาพวกมัน
เจอ
<laughs> ต้นอนุเสาวรีย์ต้น
ไหน
<laughs> มันอยู่ตรงที่พี่เดินเนี่ย
<laughs>
<laughs> ยังไม่ยัดมั่วๆไม่ไกลแบบนี้เฉยเลย โอเคเมื่อยัดพอสมควรแล้วก็จุด ติดแล้วหนึ่งเสา
ต้องไปหาศูนย์ภัยละ
โอเค อุ้ย อุ้ยเบอร์รี่สีขาว ห้ามกินนะ
ทำไมอ่ะ
พี่กินแล้วสำลักเมื่อกี้เนี่ย
เออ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 เอ้ยจระ
เฮ้ย ไอ้เค ไอ้เค
เข้ว่ะ
ไอ้เค
โอ้จระเข้
อะไรวะ อุ้ยจระเข้อุ้ยอุ้ยตัวเบลอเลย
ไอ้เค ไอ้เค ไอ้เค
เดี๋ยวไม่ดีดี
เออ
เดี๋ยวไม้
เอ้ย
ของเราอ่ะ
เดี๋ยว
Surprise, motherfucker.
อุ้ยเหี้ยตัวนี้ตัวเบลอเลย
เฮ้ยเค
โอ้ยเดี๋ยว
เย้
ส่งเปียกไปเปียกฉันเลือกนายแล้ว
เดี๋ยว ไหน
มันนิ่งสักที
เปียกกูไม่สู้ เดี๋ยวพี่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเฮีย ตัวนี้มีอีกตัวหนึ่ง
ไหน
เฮ้ยทำไมผมมาตอนแรกไม่เจอมันน่ะตอนนี้มันตัดไม้ตอนแรก
เอ้ยยัดเข้มายัดเข้มา
เฮ้ยตัวนี้มีปีเตอร์อยู่
เฮ้ยบวก
นี่ฆ่าปีเตอร์โชว์ฆ่าปีเตอร์โชว์
เดี๋ยว บวกก่อนบวกเอาเร็วเลยคุณเชิด นี่แหละ ลุยชลวันลุยชลวันด้วยคุณเชิดข้างหลัง
มันวิ่งไปหาแล้ววิ่งไปหาแล้ววิ่งไปหาแล้ว
เฮ้ย
หนี
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
เอ้ยโต
นี่ไงเราสับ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 หน้าหลังใช้เทคนิคหน้าหลัง หน้าหลังหน้าหลังเฮ้ยตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย
ตายแล้วตายแล้วเย้ได้เจระเข้ไปกิน
อ้าว เก็บไม่ได้อะ
สับดิ
เฮ้ยสับได้สับได้สับดิ
ช่วยกันครับลงไม้ลงมือ
มันมี2ตัวนะระวังอีกตัวด้วยเฮ้ยได้หัว
โอ้ ไหน
นี่ แต่ที่แน่ๆคือเสียงมาแล้วอะ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเสียงโคตรเยอะเลยอุ้ยนี่อยู่ตรงที่ตากนี่
ไหนวะ
เอ้าตีกูเฉย ลุมมันลุมมัน
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
เอาดิเอาดิ เสียงก็เยอะ
โอ้ย โอ้ไฟมา
เอาเหยียบไฟ โหนี่ต้องรอเช้าจริงๆอ่ะเนี่ย ดิเดินเหยียบกับดักไปดิ
กับดักครับ
เฮ้ยมันไม่ติด
ไอ้เหี้ยอ้อม
ฉลาดมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
ไปมา เฮ้ยตัวนั้นปลาไฟพี่ตัวนั้นปลาไฟ
ไม่เห็นมันถือไฟเลยนะ
มันปลาไฟได้ครับตัวนั้นอะ
เฮ้ยระวังระวังเว้ยแม่งมันจะอ้อมเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องสร้างกับดักตรงกลางนี่อีกอันหนึ่ง นี่ไงเล่านี่ไงเล่า ต้องตีหนึ่งทีแล้วถอยอย่างเดียวเลย
นอนแล้วนอนแล้ว
ตายแล้วตายแล้วซ้ำซ้ำซ้ำตายแล้ว
ซ้ำ เอ้า
เหยียบไฟคนแล้ว เฮ้ยใครย่างไอ้นี่ไว้เนี่ยปีเตอร์ไว้เนี่ย
ผมเอง
กินละ
ผมครับอ้าว แล้วทำไงให้ไฟหาย
มาอีกแล้วพี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้ เฮ้ยตัวนี้ถือกระบองระวังนะตีแรงมาก ทำไมเล่าทำไมเล่าทำไมเล่า สู้เป็นแล้วเว้ยสู้เป็นแล้วเว้ย
ฟันแล้วหนีฟันแล้วหนี
นี่สู้เป็นแล้วฟันล่วงดิ
นี่ลุมมา
ฟันล่วง <laughs> ฟันล่วง <laughs> ตายซะดูแม่งเอาซีดีมาทำเป็นสร้อย
เอ้า ไฟตาย
เอา
พี่
<laughs> ดูตายค่ะเกาไฟ
อ๋อจะด้วย
ถ้าหนาวเอ้ยถ้ามันหนาวก็บอกกันดีๆ
โอ้ดาร้อนเลยเนี่ย
อุ้ยมาโอ้โหเยอะเลยพี่
ไหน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 อุ้ยมันติดกับดักไปตัวแล้วนะมันติดกับดักไปตัวแล้ว ต้องไป reset กับดักต้องไป reset กับดัก
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค อย่าแยกกันอย่าแยกกันอย่าแยกกัน เหยียบไฟเอ้ยตีไปจะกระเด็นไปโดนไฟ
ตายมึงตาย
เอ
ตายตายตาย
อมีอีกอยู่ตรงนี้ตัว
หลัง
มาแล้ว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 ระวัง
หลังต้น
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะลงหลุมกันแล้วนะครับหลุมที่บอกนะครับมันเป็นหลุมอะไรกันแน่วันนี้เราจะได้รู้กันแล้ว เตรียมอาวุธให้พร้อม
พี่เชิด เชิญครับ
อ้าวแล้วบอกจะนำ
ไป คนแรกละ โอ้โห
ไปแล้วพี่เชิด
บ๊ายบาย
เฮ้ยมันเหมือนไอเนี่ยมัน ไม่มีอะไรเลยต้น เป็นมันหลุมลึกๆโอ้หนาวหนาวหนาว
เอาขึ้นก็ได้ลงก็ได้
เดี๋ยวลงมาสร้างกองไฟข้างล่างนี้ก็ได้มั้ง อุ้ยมันเป็นน้ำอ่ะ
มีอุปกรณ์พอไหม
พี่ว่าต้องสร้างคบเพลิงแล้วล่ะเดี๋ยวพี่สร้างให้คือมันสร้างได้แต่มันใช้ผ้าอันหนึ่งไงไม่อยากเสียไอ้นี่ไปเลย ไม่อยากเสียผ้ามัน มีประโยชน์ เดี๋ยวนะ
ต้องใครเป็นคนลงมาที่นี่อย่างเป็นอย่างแน่นอน
ขอ ไหนว่าคบเพลิง
เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
โอ้หนาวหนาวมากเดี๋ยวพี่กินไอ้
ริวก็บอกว่าริวจะไม่ยุ่ง
ไป เลือกทางสำรวจกัน นี่อะไรอะกิ่งไม้ กิ่งไม้อยู่ข้างล่างนี่เต็มเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันต้องมีของแรดิ อุ้ยอันนี้เป็นเหวลงไปอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเดินมาทางนี้นะ แล้วฟากนู้นมันมีเหมือนไฟด้วยวะ
มีเทียนด้วยพี่
ใช่ปะกระโดดข้ามไปได้ป่าวะ
ไม่ได้มันเป็นเทียน
กลัวร่วงวะ
ไปย้ายกลับเทียบย้ายกลับอีกที่หนึ่ง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่รอบๆไม่มีอะไรเลย
ทางหนึ่ง
มีกระดูก
เฮ้ย หลบภัยตรงนี้จนกว่าจะรอเช้าพี่หลบภัยรอ
รู้ได้ไงมันยาว แสดงว่ามีทางแล้วครับตอนนี้
โอ้โหอยู่ข้างล่างนี่ หนาวหนาวหนาว
นี่ผมเดี๋ยวคราฟนี่ให้เลยผมมีไม้เยอะมากเลย
เออจุดดิ เออ
โอ้สวยนะ
สรุปว่าเราใช้ตรงนี้เป็นหลุมหลบภัยคนป่าได้นะว่ะ
มันมีอีกพี่
ใช่มันมีให้ไปอีกแต่ว่าเราจะลงไปยังไงอ่ะ พี่ว่าลงไปที่ตาย ขึ้นไม่ได้ไม่เห็นทางขึ้นเลยเพราะเผลอไปโผล่ที่อื่น จะเสี่ยงกระโดดไปตรงนั้นก็ไม่รู้ไปได้เปล่า
แล้วข้างบนนี่คืออะไรกระโดดข้ามได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่อยากจะรู้ว่ากระโดดข้ามได้ถ้ากระโดดไปแล้วมันร่วงไปข้างล่างนี่ซวยเลย
มันน่าจะไปได้นะ
หลบหลุมหลบภัยครับสรุปพาที่ได้หลุมภัยแล้ว
เป็นหลุมหลบภัยเอาไว้คิด ว่าจะทำอะไรต่อ เชื่อว่าเช้าอย่าง
ยังดูข้างบนยังมืดเลย
มีทางเดียวที่จะรู้ขึ้นไปดู พี่ว่าขึ้นแล้วล่ะ
นี่ ยังไม่มืดยังมืดอยู่เลย
อยู่ข้างล่างไม่รู้จะทำอะไรวะขึ้นข้างบนก่อน
เอาไง
ข้างล่างนี่หิวโคตรเร็วเลย
เก็บอาวุธครับ
ค่าความหิวมันลดทั่วภาพ ขึ้นไปกินปีเตอร์ตากแห้งของเรากันดีกว่า เป็นสรุปเป็นที่เอาไว้หลบคนป่าตอนกลางคืนแล้วกันเนาะ หลบได้ครึ่งวันก็โอเคแล้ว เฮ้ยนี่เริ่มฟ้าสางแล้วขึ้นมาเลย
เออสุดยอดอ่ะ
บ้านเรียบร้อยดี กับดงกับดักไม่มีปัญหา ไม่มี damage อะไรเกิดขึ้นกับบ้านเลย คนป่าไม่มาเลย
อ๋อแม่ง ไม่คิดว่าเราอยู่ไง จุดไฟครับ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตีให้มันกระเด็นโดนไฟนะมันอยู่ตรงไฟ กี่ตีใครวะ นี่ไงเรานี่ไงเราเอาไม่ตบกันเอง
เอา
<laughs> เอาเหยียบไฟอีกเอ้า เฮ้ยเฮ้ยต้นใช่
เก็บไฟไม่เป็นไร
ใช้หอก work ใช้หอก work หอกนี่ถึงมันจะเบาหน่อยแต่มันไอ้นี่เว้ยแต่ระยะมันไกล
ถอยหลังอะสิถอยหลังสิ
มาทำอะไรไอชิดไอชิด
เช้าแล้วเว้ยเช้าแล้วเว้ย
มาทำอะไรไอชิดฮะทำอะไร เก็บฟันไว้ฟันไว้ครับ นี่ไงเรานี่ไงเรา
นี่แหละเราเดี๋ยวคนป่าของแท้
<laughs> ลุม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  โอ้ยโอ้โหมันกระโดด นี่ไงเรานี่ไงเราแต่หอกมันเบา นี่ไง
จิ้ม
ล่วงไปโอเคเช้าละเตรียมตัวออกล่า มันมีทะเลอยู่พี่ว่าเราไอ้นี่ดีกว่า เย็ดต้น
อะไรพี่
ขี้ขวาแทงปลาริมน้ำแม่งปลาแม่งดิ้นเลยอ่ะเอ้ย
ต้นมันมาแล้วต้น
ปลาเพียบ
ช่วยด้วย
อยู่ไหน
เก็บ
อยู่บ้าน
รอยพี่เสร็จละ
มันมาแล้ว
เวน
พี่วีรีบสร้างเร็วเสร็จแล้ว
หมุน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 แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยเอ้ย
นี่ไง แค่นี้ก็พอแล้วมั้งมันก็กระโดดขึ้นบ้านได้
นี่แหละบ้าน บ้านขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
โอ้ เอ้ยใหญ่ใหญ่ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ย เฮ้ยนกพี่นก
save เว้ย save ไหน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  ฆ่ามันไหนนก
เมื่อกี้ มันบินผ่านไปแล้วพี่มันบินผ่านหน้าต่างไป
เอออยู่ในนี้แหละตีไม่พังหรอกบ้านอ่ะ แต่เวลาขึ้นอาจจะขึ้นยากหน่อย พี่ว่าพี่ไม่ได้ กรีดทำไมกูตกใจกูตกใจ เฮ้ยแทงถึงด้วยว่ะแทงถึงด้วยว่ะ อ้าวตบไม่ถึงดิตบไม่ถึง เดี๋ยวหาทางลงไปดึงเชือกก่อน นี่ไงตรงนี้ดึงถึงเตรียมตัว โอ้หิวทั้งน้ำหิวทั้งเบอร์รี่
เฮ้ย <laughs> หลอนยังวะโอ้โหดูมันร้อง
เออเฮียแม่ง กรีดซะ โอ้เสียงโคตรดังเลย
เฮ้ยกินอ่ะบ้องเหรอ นี่ผมมีแฟนนะพี่
เลือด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 น้อยอ่ะ
นี่ อันนี้น้องเชอรี่แฟนผม
เชอรี่
นี่น้องเชอรี่ ไปน้องเชอรี่ไปไหนไว้กัน อ่ะเดี๋ยวผมลงนำเอง
เขาไม่มีแรงหรือไงเขาไม่มีแรงเหรอ
เขาชอบอุ้มเขาชอบให้ผมอุ้ม
โอ้โห
มืดจัง
มันกดแบบว่าไอ้นี่เลยได้ไหมเนี่ยลูดเชือกลงไปเลยได้ไหมเนี่ย
กดชิปได้ครับกดชิปมันจะรูดเร็วขึ้น
โอเค
แต่ค่าความเหนื่อยจะมา
ใครไอ้นี่หน่อยนะใครลงไปแล้วจุดไอ้นี่ให้หน่อยจุดกองคบเพลิงให้หน่อย คบเพลิงเราเอาไว้ไหนวะ เจอแต่น้องเชอรี่เนี่ย นี่ไงคบเพลิงอยู่นี่เออจุดเลย โอเคพร้อมนะโดดจะโดดแล้วนะ
แน่ใจเหรอ
เฮ้ยมาได้นี่ไง
มันทางตันนะพี่รู้ดิ
เออแม่งเราจะให้ข้ามมาทำไมวะไปไม่ได้
ไปได้ป่ะ ไม่ตายเหรอ
โอ้ไม่ตายไม่ตายแต่สาหัสสาหัส
เฮ้ย เอาแล้วผมนี่เลือดติดเดียวเอง
โอ้ยมีเชือกมีเชือกอยู่ โอ้ข้างล่างนี่ drop ของดีข้างล่างนี่ drop ของดี
เฮ้ยผมไม่ตายเว้ยเฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆลูดตามหินลงมา โอเคไปต่อดูเหมือนว่ายิ่งลึกของยิ่งดี
นี่พี่วี
ฮะ
เก็บ เราเก็บขวาน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันอยู่ข้างบน แม่ง มันเกาะหลังคา มันเกาะหลังคาแล้วแม่งหย่อนลงมาเป็นค้างคาวเลย เดี๋ยวพี่ใช้ธนูยิง support ให้ โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยธนูบล็อกไม่ได้ ตายแล้วมั้งตายแล้ว โอ้ตอนแรกแม่ง
คนอะไรไม่มีหำวะ
เงยหน้าขึ้นไปแม่ง เงยหน้าขึ้นไปแม่งตกใจหมดเลยแม่งเกาะกำแพงอยู่ โอเค ตรงนี้เคลียร์แล้ว โอ้โห นี่มันที่ไหน
เสียงดังมาก ตก
What the fuck? What? ไงต่อ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อู้
ไหนไหน
เฮ้ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
What?
โอ้ยไม่ได้มีตัวเดียวด้วยต้น โอ้คน
อย่าเสี่ยงไหม
มันเป็นบอสคนป่า เดี๋ยวมาที่เงียบๆก่อนไม่ได้ยินอะไรเลย มันเป็นบอสคนป่า มันมีคนป่าอารักขาอยู่ด้วย2คนเห็นปะ อ๋อพี่รู้แล้วทำไง รอแป๊บ ลองเอาปืนพลุยิงมันนัดนึง
ยิงไม่ถูก กำ
มันก้มได้แค่เนี้ย ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ก้มได้แค่นี้ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอจบ part ที่2เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้ทำต่อครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้นี่เราได้ลงมาในถ้ำนี้กันนะครับ แต่ว่าเราได้ทำการ save ไว้ข้างบนแล้วครับ เพราะว่าถ้ำนี้มันลงมาแล้วมันไม่มีทางที่จะย้อนกลับขึ้นไปได้ เราก็เลย save ไว้แล้วก็ลงมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะย้อน save ไปตรงนู้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเจอก็อย่างที่เห็นครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยว part หน้าจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม กล่าวลานะครับ เดดวูดกับ สลอเตอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้องเชอรี่ผมหายพี่
สวัสดีครับ ผม ZicKarr นะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม